สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้จะมาเปลี่ยนกล่องจานดาวเทียมนะครับ PSI นะครับเป็นกล่อง HD นะครับ เอส สอง นะครับ ซึ่งล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้นะครับของ กล่องจาน PSI ไม่ว่าจะเป็นรุ่น โอ เค เอ็กซ์ นะครับ เอส เอ็กซ์ เอส เก้า นะครับไม่สามารถดูได้นะครับต้องเปลี่ยนกล่องใหม่อย่างเดียวนะครับ ซึ่งทางบริษัทผู้ผลิตว่ามาอย่างนั้นนะครับเปลี่ยนกล่องใหม่เป็น เอส สอง นะครับ HD หรือว่า เอส สาม ที่ดูช่อง YouTube ได้นะครับขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับ เมื่อได้กล่องใหม่มานะครับถ้าเป็นทีวี นะครับรุ่นเก่านะครับ ก็จะใช้สาย เอ วี แบบนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะครับถ้าเป็นทีวีรุ่นเก่าไม่ใช่ทีวีจอแบนนะครับก็ใช้สาย เอ วี สีแดงขาวเหลืองได้ปกตินะครับก็เสียบตามช่องเดิมนะครับ แต่ถ้าเป็นกล่อง ทีวีรุ่นใหม่ที่เป็น HD นะครับหรือว่าทีวีรุ่นใหม่ๆที่ระบบภาพที่เป็น HD นะครับสายจากกล่องจานดาวเทียมนะครับที่เขาให้มาก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับแถมมาในในกล่องนะครับก็จะเป็นสาย HD นะครับ เราก็เสียบออกจากกล่อง จานนะครับ ที่มีช่องนะครับ ช่องเสียบอยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับมันมืดๆนะครับอันนี้ก็ไม่ยากนะครับ ลองหาดูนะครับอันนี้ต้องขออภัยนะครับหาก ภาพมันมืดนะครับ นี่นะครับเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ส่วนทีวีนะครับรุ่นที่ เป็น HD นะครับ HD ก็จะมีช่องที่เป็น HDMI นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูฝั่งด้านนู้นนะครับซึ่งทีวีทุกรุ่นนะครับที่เป็น จอบางนะครับ LED นะครับก็จะมีช่องให้เราเสียบก็คือเป็นช่อง HDMI แบบนี้นะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ รูจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือสาย เอ วี สีเหลืองแดงไม่ใช้นะครับถอดออกไปนะครับ นะครับถอดออกไปเลยนะครับ ก็เอาสาย เส้นใหม่เสียบเข้าไปนะครับที่ให้มานะครับ ถ้าเสียบไม่ถูกมันก็ไม่เข้านั่นเองนะครับ ถ่ายมือเดียวนะครับหาก ภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยไว้นะครับ เนี่ยนะครับเสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ครับหลังจากที่เราเสียบสาย HD เข้าไปแล้วนะครับ ก็ทำการเสียบปลั๊กนะครับเดี๋ยวผมจะถอดสาย เอ่อ เอ วี เก่าออกก่อนนะครับไม่ใช้นะครับอันนี้ ถ้าเป็นทีวีบ้านไหนที่ยังเป็นรุ่นเก่าอยู่ก็ใช้นะครับใช้ได้อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่ากล่องของจานเขามี รูเสียบเหมือนเดิมมาให้ใช้กับทีวีรุ่นเก่าได้นะครับทีนี้เราต้องมีรีโมทของทีวีนะครับที่จะเลือกแหล่งสัญญาณเข้านะครับ จากกล่อง HD ตัวใหม่นี้นะครับ ต้องมีรีโมททีวีนะครับอย่าลืมนะครับมันต้องใช้ควบคู่กันนะครับ รีโมททีวี อย่าให้หายนะครับถ้าหายมา ทำอะไรไม่ได้นะครับทีวีรุ่นใหม่นะครับ ผมก็จะเสียบปลั๊กของกล่องจานนะครับตอนนี้ อ่า เนี่ยครับก็คือ ทีวีนะครับเดิมทีใช้เป็น เอ วี อยู่นะครับ เรา เลือกช่องสัญญาณเข้ามาเป็น เอ วี นะครับก็คือสายสีเหลืองแดงนะครับเมื่อสักครู่นะครับทีนี้ ผมจะให้ดูภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่เลือก รับสัญญาณเข้ามานะครับ หน้าจอนะครับก็จะไม่มีสัญญาณแบบนี้จะขึ้น เอ วี อยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องหารีโมทของทีวีมานะครับเลือกแหล่งสัญญาณเข้าแต่ละ ยี่ห้อจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็น Samsung ให้กดตำแหน่ง รีโมทที่ ตัวนี้นะครับด้านบนนะครับ นะครับที่มีลูกศรชี้เข้าไปนะครับ ตำแหน่งซ้อนนะครับ กดไปนะครับ
ออกไปข้างนอก
นะครับกดไปที่ ทีวีข้างหนึ่งนะครับ จนมันขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับ เราก็เลื่อนลงนะครับ ปุ่มนี้นะครับ อ่ะหายไปแล้วเดี๋ยวนะครับมันต้องเร็วๆนะครับอ่ะ เลื่อนลงมาในส่วนของ HDMI นะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็กดปุ่ม Enter นะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเช็คสายเข้าแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราจะเสียบปลั๊กใหม่นะครับตอนนี้ สายเมื่อกี้เสียบเข้าไปไม่แน่นนะครับ
น้ำได้เร็ว
นี่นะครับมาแล้วนะครับ
ดื่มง่ายไม่มีกลิ่น
เราต้องเลือกไปที่ HDMI นะครับ
นี่แหละที่ทำให้อัตลักษณ์คอลลาเจนขายดีถูกต้องเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจ
เลือกช่องสัญญาณเข้าให้ถูกนะครับทีวีแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่า
และที่สำคัญวันนี้ต้องบอกว่าโปรดีมากนะคะคุณผู้ชม
ต้องใช้รีโมทเลือกช่องสัญญาณเข้านะครับเพราะว่า
ขายดีแบบนี้จัดโปรดี
สายเป็น HD แล้วนะครับ
เพราะ ให้แบบ
ซึ่งจะมีสายเดียวสายดำเส้นเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าเลือกสัญญาณเข้าไม่ถูก
ถ้าปกติ
นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาถามแต่ละยี่ห้อนะครับไม่จะไม่เหมือนกันคอมเมนต์เข้ามาถามผมได้เลยครับทีวีบางทีแต่ละรุ่นก็อาจจะมี
แต่วันนี้ซื้อกับเราเหลือจ่ายเราแค่นี้เลย แล้วก็ตก
ตำแหน่งเลือกเข้าไม่เหมือนกันนะครับ ต้องต้องมีนะครับรีโมททีวีอย่าลืมนะครับ
คือเซตนี้น่าจะ
พยายามเก็บไว้ให้ดีเนาะ
เดือนกว่าๆเลยนะ
ก็ไม่ยากนะครับส่วน กล่องจานนะครับ ถ้าหน้าจานปกตินะครับ มันก็จะโหลดนะครับ โหลดช่องเข้ามาให้เรา
ค่ะ ค่ะอ่ะหกซองนะคะและที่สำคัญวันนี้
ไม่ต้องทำอะไรมันนะครับมันถึงครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ว่าคุณจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวเราไปส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะจ่ายเรา
มันก็จะมีภาพมีช่อง ออกมานะครับ ปกตินะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น
ถ้าหน้าจานไม่ปกติก็คือจะกล่องจะไม่โหลดนะครับแล้วก็สัญญาณจะกระตุกนะครับถ้าเกิดว่า
เพียวคอลลาเจนไม่ผสมแป้งไม่ผสมนมไม่ผสมสีไม่ผสมน้ำตาลใครที่เคยบ่นๆกันนะว่ากินคอลลาเจนแล้วอ้วน
สัญญาณไม่ดีหรือว่า หน้าจานเคลื่อนนะครับสัญญาณอ่อนก็คือภาพจะกระตุกนั่นเองนะครับภาพจะยึกยักนะครับ
ลองเพียวคอลลาเจนนี่ไม่อ้วนแน่ ไม่มีนมไม่มีน้ำตาลไม่ต้องห่วง ถูกต้องกินได้อย่างมั่นใจคุณผู้ชมรีบโทรละกันค่ะตอนนี้เหลือสองหนึ่งร้อยสองเซตสุดท้ายนะจ๊ะ
ไม่ยากนะครับ เปลี่ยนกล่องใหม่
ในรายการของเราวันนี้จำกัดมาต่อ
เดี๋ยวผมดูให้ระดับระดับสัญญาณจะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นใครอยากได้ร้อยเซต รีบโทรค่ะ
ก็ไม่ยากนะครับสำหรับการเปลี่ยนกล่องใหม่การเชื่อมต่อสัญญาณระหว่างทีวีกับกล่องจานดาวเทียมนะครับ ลองทำดูนะครับ ถ้าเกิดว่าสงสัยยังไงมีข้อสงสัยต่อไม่ถูกยังไงก็คอมเมนต์เข้ามา ถามได้นะครับ ผมรู้ผมก็จะบอกนะครับทีวีแต่รุ่นแต่ละ ยี่ห้อไม่เหมือนกันนะครับ การเลือกแหล่งสัญญาณเข้านะครับ ถ้าเกิดว่าทำได้ ก็โอเคนะครับ ผมก็ดีใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ ท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ผิดถูกยังไงผมต้องขออภัยนะครับ ขอขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ